ข้อความที่เป็นเพศสัมพันธ์มีไหม
ไอ้นี่ครับนี่ผมข้อความที่มีเพศมันค่อยๆเลื่อยไปนะครับ นี่ก็คือน้องเบส น้องเขาก็คุย
โอลิฟโชว์หน้าโปรไฟล์
น้องอีฟน้องโอลิฟ
โชว์หน้าโปรไฟล์ที่เป็นโกบอย
อันนี้ก็เลย
เอาหน้าโปรไฟล์
หน้าของ
ที่มาที่ทำให้หนูเชื่อ
ที่
ที่ทำให้หนูเชื่อนะ
นะครับ ก็อย่างเนี้ยเคสเนี้ยก็คือน้องเบสนะครับ จ๋าอะไรเงี้ยเขาเอาโลโก้ผมไปใส่ นะครับ แล้วก็บอกว่า ลายสำรองโกนะครับ แล้วก็เนี่ยโอเค เพื่อนโกเปิดกลุ่มลับนะครับ จะทำไหมไม่ต้องบอกใครนะครับ อารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วน้องเขาก็คุย พอหลังจากที่คุยเนี่ยเขาแคปแล้วก็ส่งให้ผมก่อนนะครับ นี่รายละเอียดแต่ผมส่งให้พี่ๆสื่อมวลชนได้
นี่คือผู้เสียหายอีกคนหนึ่งถูกไหมฮะ
อะไรนะฮะ
นี่คืออีกคนที่แอบอ้าง
นี่คนนึงครับนี่คนที่เขาแอบอ้างไป เพราะเราลองสังเกตดูโปรไฟล์เขาจะของจะต่างกับของน้องเบส ไอของน้องโอลิฟก็คือไอ้นี่คือใช้โลโก้ รายการผม
ครับ
แต่คนนี้คือใช้โลโก้ใช้โลโก้ผม นะครับ เนี่ย
น้องโอลิฟมีข้อความที่เขาแชทมาคุยกับเราไหมรอเป็นโกบอยอ่ะ
เปิดในนี้เลยก็ได้ของหนู
ไม่ของน้องโอลิฟมีว่าถ่ายหรือเปล่า
เดี๋ยวของน้องต้องเปิดในนี้ครับ เดี๋ยวเขาหาให้พอดี ของโอลิฟหนูนี่
เริ่มทำแล้ว
ได้ครับน้องนี่ ใช่ป่ะอันนี้นะอ่ะ
ขยายได้ไหม
หนูนิ่งๆเลยเดี๋ยวเขาซูมเลย พอเราสังเกตดูว่าโลโก้ที่เขาใช้คุยกับน้องโอลิฟก็จะเป็นโลโก้ของตัวผมเองโคบอยครับ แต่ตัวนี้ก็จะใช้เป็นโลโก้ของเพื่อนข้างในชื่อรายการ อะไรที่มันหยิบจับได้แล้วมันก็แอบอ้างไปก็ใส่หมดแล้วครับ
บอยรูปพวกนี้มันเอามาจากไหนเอามาจากไลน์ของบอย
ใช่ครับไอ้พวกนี้ไลน์น้องก็ส่งมาให้ครับ น้องที่ผู้เสียหายครับพี่
ไม่รูปภาพนี้เราโพสในเฟซหรือว่าอะไร
เขาเอาในเพจของผมเพจโคบอยคัทครับหาง่าย
ที่แล้วไอ้คนก่อนหน้านี้ที่ว่าเคยจะโดนหลอกคือเขา โดนอะไรยังคนก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ข่าว
ติดต่อได้ครับ แต่ว่าน้องคืออย่างนี้ไอ้คนคนเนี้ย เขามีอาชีพแบบนั้นอยู่แล้วไลฟ์สด
อันนี้อันแรก
เขามีอาชีพนั้น ตอนที่ผมสัมภาษณ์เขาอ่ะ แล้วเขาก็ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่พอมาเกิดกับโอลิฟเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เกี่ยวกันที่น้องเขานั่นหรือเปล่า
แล้วไลน์จริงๆเราก็ใช้รูปนี้
ไม่ครับ อันนี้มันเป็นโลโก้รายการครับ
คือลอง คือโกบอยมีสองลายถูกไหมลายส่วนตัวกับลายทำงานถูกไหมที่บอกไป
ใช่ครับผมครับ
อันนี้คือลายส่วนตัว
ไอ้นี่ไม่มีลายเลยไอ้นี่ไม่ใช่ของผมเลยใช่
ไม่มี ไม่ใช่ของเราแต่เอารูปเรามาใส่เฉย
เอารูปมาใส่ง่าย
รูปใส่โปรไฟล์
ใช่ครับรูปก็ไปหาตามเพจทั่วไป
เอารูปจาก ตามเพจเรามาใส่แต่อีกลายที่ปลอมหาน้องเขานั่นน่ะคือใช้เหมือนกันทำเหมือนกันมั้ย
ใช้จะเป็นโลโก้ของรายการใช้เป็นโลโก้
ก็คือเอารายการมาใส่
อ่า
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้นครับ
คือไปดึงในเพจมาแล้วก็มาจับมาทำโปรไฟล์เอาเองจากนั้นอ้างเป็นตัวโกบอย
ใช่ครับ ก็เป็นตัวผม หัวโล้นๆนะฮะก็โกบอยก่อนดีไม่อ้างเป็นหมอปลาด้วย
ผมก็ลืมถามว่าที่เขา ให้โกบอยมาทำพวกนี้ทำน่าเชื่อถือมันใช้อ้างโกบอยให้เด็กเรียกเด็กที่มาทำงานอาจความน่าเชื่อถือไหม
อ่ะประมาณนั้นครับก็สร้างความน่าเชื่อถือเพราะว่าเหมือนกับประมาณว่าเราทำรายการพวกนี้อยู่
อาจจะมีในรูปแบบของเราเป็นอย่างนี้
ใช่ครับเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมีงานพิเศษนะสนใจไหมแต่อย่าไปบอกใครนะอะไรประมาณเนี้ยครับ
ทำให้เด็กน่าเชื่อถือแล้วล่ะท่านนี่